สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ พอดีมื้อนี้เช้าๆ นะครับ ของวันที่ 15 นะครับ 15 เดือนกรกฎาคม 68 นะครับ พอดีมาเบิ่งงัวอยู่คอกของลูกๆ หลานๆ นะครับ นำกันอยู่บ้านจานหมู่ 9 นะครับ ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พอเมื่อคืนมันโทรไปตามนะครับ ผมก็บ่ได้มาเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันมีงัวแม่หนึ่ง นี่แม่นี่นะครับ เพราะว่ามันนอนแล้วมันลุกบ่ขึ้นนะครับ เพิ่นก็เลย แล้วก็น้ำลายไหลตลอดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่โทรคุยกันนั่นนะครับ พอดีหมู่ผมก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็พอฮู้สาเหตุนะครับ ผมก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง ก็เลยมาเบิ่งยามเช้านะครับ สาเหตุคือหยัง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นหยังล่ะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นบทเรียนนำสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับ ว่าอย่าเฮ็ดแนวนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเองเนาะครับ เพิ่น ไอ้หยังล่ะ มีพวกลุงๆ ป้าๆ เพิ่นเนาะครับ เอาอันนี้มาให้เขากินเนาะครับ มันก็เลยมีอาการจั่งซี้เลยเนาะครับ คืออิหยังล่ะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นเบิดคอกเลย เพิ่นว่าเนาะครับ แต่มันเป็นแฮงแม่นี่นะครับ แม่ที่นอนน้ำลายไหลไหลแล้วครับ เพิ่นว่ามันไข้ ไข้ก็บ่ไข้เนาะครับ เพราะว่ายามเว็นมันก็อันนี้อยู่เพิ่นว่า ตอนเช้าเนาะ <coughs> แต่ว่าช่วงบ่าย 3 น่ะเนาะครับ มันมีอาการฮ้องเนาะครับ ฮ้องเบิดคอกเลย เป็นกระวนกระวายเนาะครับ ฮ้องเลยเนาะครับ เดี๋ยวนะครับ มาเบิ่งต้นเหตุของมันเนาะครับ มันคืออิหยังพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน <laughs> นี่ครับ นี่กลางๆ อยู่นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับ ใบกระท่อมครับ มื้อวานไอ้บ้านผมเขาเฮ็ดไอ้ทำความสะอาดบ้านเนาะครับ พัฒนาหมู่บ้าน ไอ้ตัดต้นไม้ต้นไหลอยู่ข้างท่อข้างทางเนาะครับ เพิ่นก็ แล้วก็ลุงเพิ่นเอามาถิ่มใส่เนาะครับ นี่ พวกง่าใบกระท่อมก็มีเนาะ เพิ่นเอามาให้งัวกินเนาะครับ มากินหลาย สองสามง่าจั่งซี้ล่ะ ง่าบักใหญ่จั่งซี้ล่ะครับ ใบมันก็สิเต็มเลยล่ะ คือตามที่ผม <laughs> คาดว่า แต่เพิ่นว่ามันหลายอีหลีล่ะ เพิ่นว่าเนาะครับ กินแล้วเนาะครับ มันฮ้องเบิดซุโตเลยเพิ่นว่า นี่ ไอ้ตัวที่เป็นลัมปีสกินที่ผมมาฉีดยาให้นี่ ตัวนี้ก็น้อยๆ นี่ ตั้งแต่เป็น เพิ่นเป็นตั้งแต่อายุบ่ทันถึงเดือนดีเลยตัวนี้ นี่ ก็ฮ้องนำหมู่เพิ่นว่า ปกติบ่เคยฮ้องเพิ่นว่า นี่เห็นบ่ น้ำลายยังไหลอยู่เด้อครับ บางตัวก็อาจจะกินบ่หลายเนาะครับ ก็เลยบ่หนักปานใดนี่ เห็นบ่ ก็นอนเคี้ยวเอี้ยงเซยอยู่ แต่แม่นั่นเหลืองๆ นั่น นอนเอาคางก่ายฮาว แล้วก็น้ำลายไหลนะครับ ไหลหยดๆ เลยนะครับ <laughs> เพิ่นว่างัวเป็นหยัง เพิ่นว่าเอาหญ้าใส่เต็มฮางก็ฮ้อง เพิ่นว่ากินหญ้าคาปากอยู่ก็ฮ้องเนาะครับ ตั้งแต่หลังจากเขากินไอ้ใบกระท่อมแล้วเนาะครับ แต่กี้เพิ่นว่า 2-3 ปีที่แล้วก็เคยให้กินอยู่เด้เพิ่นว่า แต่มันน่ะบ่หลายเนาะครับ ประมาณจักง่าหนึ่งจั่งซี้ สมมุติว่าอาจจะถืกตัวละบ่กี่ใบเนาะครับ แต่ปีนี้มันต้นมันใหญ่ขึ้นบ่ <laughs> เพราะว่า แล้วก็มันอาจจะหลายเนาะครับ เพราะว่าเขาก็เลยตัดมาให้มันหลายเนาะครับ ใบกระท่อม โอ้ เนาะ บ่ได้ บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าหาเฮ็ดเด้อครับ มันเสี่ยงเด้นะครับ นี่ เดี๋ยวนี้บางตัวก็ยังน้ำลายไหลอยู่นะครับ แบบไหลโยดๆ เลยเนาะ เพราะว่าบางเทื่อการแก้สารพิษ ไอ้แก้อิหยังล่ะ ฤทธิ์ของพวกใบกระท่อมหมู่นี้มันก็อาจต้องหาหยัง หาแนวมาเจือจางให้เขา มันต้องมีแนวมากรอกเขาอะเนาะครับ พวกอิหยังที่มันเฮ็ดให้มันลดลง หรือว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เคยมีประสบการณ์เนาะครับ ที่เคยเห็นมันกินอิหยังพวกหมู่นี้เนาะครับ มีแนวกรอกแนวให้มันกินก็เอาคอมเมนต์มานำนะครับ แชร์ความรู้นะครับ สำหรับผม ผมก็บ่เคยกินใบกระท่อมเนาะ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยัง แต่ว่าบ่เคยกินก็บ่แม่นนะครับ เขาต้มก็ลองซิมนำเขาอยู่เนาะ ผมเมาเนาะ ผมแพ้ ผมก็เลยบ่กินเลยนะครับ ประเภทว่ากินบ่ถึงครึ่งแก้วดอก นิดเดียวจั่งซี้นะครับ แบบเป็นตึบเลยเนาะครับ ผมก็เลยบ่กินเลยนะครับ ผมสิเป็นคนแพ้ใบแนวหมู่นี้นะครับ โอ้ เนาะ <laughs> เพิ่นว่ามาสังเกตว่ามันคือฮ้อง เพิ่นว่า ฮ้อง หลังจากบ่าย 3 มา เพิ่นให้กินประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 อะเนาะครับ มันฮ้องตลอดเลยเนาะครับ ฮ้องเบิดคอกเพิ่นว่า เอ้า มันหิวหญ้าบ่ เพิ่นเอาหญ้าใส่เต็มฮางก็ฮ้อง เพิ่นว่าเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นหนักกว่าหมู่ โอ้ ใบกระท่อม ใบกระท่อม มันเป็นสมุนไพรอยู่ครับ สมุนไพรมันหั่น <laughs> กินหน่อยอาจจะเป็นยาคือว่านั่นล่ะ คนเฮากินคือกันนั่นล่ะ คนเฮากินน้อยๆ หย่ำเป็นใบน้อยมันก็สิเป็นยาอยู่ สู้แดดสู้หยังไปเพิ่นว่า แต่ว่ากินหลายเนาะ มันก็บ่ไหว บ่ได้เนาะ แพ้ เมา คนก็เมาคือกัน กินพอสองสามใบนี่ มื้อหนึ่งบางคนแพ้อีหลีเนาะ หรือตามที่ว่าน้ำกระท่อมที่ ตามที่ผมเคยเบิ่งข่าวเนาะครับ ที่ว่าเป็นนักศึกษาหยังทางสารคาม หรือทางใด ที่ว่ากินแล้วก็หลับไปเลยเนาะครับ บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะครับ เฮาอย่าไปประมาทนะครับ ใบกระท่อม โอ้ เนาะ คอกนี้มีหลายแนวอยู่เด้ ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ ตัวนี้เป็นลัมปีนะครับ ตัวนี้ขาหักบ่ แต่ตัวนี้เซาแล้วนะครับ เพิ่นใส่อันนั้น เอาไม้มาดามให้เนาะครับ เอาไม้มาเคียนๆ แล้วก็เอาผ้าเทปพันดีๆ แล้วก็หายอยู่เนาะครับ ได้เดือนกว่า ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ สำหรับงัวตัวนี้ นี่ เขานอนอยู่นี่นะครับ ที่ผมเคยมาถ่าย แต่ว่าอันงัวแฮงถืกมีแต่แนวเป็นเนาะครับนะ สำหรับคอกนี้ โอ้ย เนาะ เนาะครับ พอดีแวะมาเบิ่ง แล้วก็เอาถ่ายฝากพี่ฝากน้องนำเนาะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับ เป็นเกร็ดอิหยังล่ะ เป็นอุทาหรณ์นำเนาะครับ เตือนกับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มักเอาใบไม้ใบหยังมาให้มันกินเนาะครับ จั่งพวกอิหยังล่ะ ใบมันสำปะหลังพวกนี้ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันมีพวกสารไซยาไนด์เนาะครับ จั่งพวก <laughs> ใบกระท่อมนี่ผมก็บ่เคยเห็นคือว่าล่ะ มันบ่เคยมีเนาะ บ้านเฮามันก็กำลังเขาเปิดให้ปลูกได้เนาะครับ ปลูกเสรีเนาะครับ มันเป็นอันนั้น สมุนไพรเพิ่นว่าเนาะครับ แต่ว่ามันก็บ่แม่นแล้ว <laughs> เอามาให้งัวกินหลายเนาะครับ มันก็อาจจะตุยยกคอกก็ได้เนาะครับเนาะ ก็เอา เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามันมีความมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์นะครับ หรือกดติดตามให้นำล่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ